เป็นที่รู้กันโดยทั่วไปว่าผีไทยไม่แพ้ผีชาติใดในโลก เราจึงอยากแนะนำให้รู้จักผีไทยที่เขาว่าเฮี้ยนมากที่สุด เริ่มที่ผีแม่นาคกันเลยครับ แม่นาคพระโขนงเป็นผีตายทั้งกลมที่ตำนานความเฮี้ยนอันเกิดจากความรักของเธอนั้นเป็นที่เล่าขานกันทั่วด้วยอิทธิฤทธิ์ที่หลากหลายของเธอไม่ว่าจะเป็นยืดแขน ห้อยหัว หรือแม้กระทั่งหายตัวทำให้แม่นาคครองใจแฟนผีชาวไทยได้อย่างต่อเนื่อง
พี่มากจ๋า พี่มากจ๋า
กระสือเป็นผีที่เชื่อว่าเลือกสิงสู่อยู่ในร่างผู้หญิงเท่านั้น ชอบกินของสดๆคาวๆ ออกหากินกลางคืน โดยไปแต่หัวกับตับไตไส้พุง ส่วนร่างกายทิ้งไว้ที่บ้าน ไปไหนมาไหนทีเนี่ยจะเห็นเป็นดวงไฟดวงโตๆ แม้ไม่มีอิทธิฤทธิ์เทียบเท่ากับแม่นาค แต่ด้วยความเป็นผีที่มี character จัดขนาดนี้ทำให้กระสือได้รับการกล่าวขานอย่างต่อเนื่อง และสุดท้ายผีปอบ ปอบเป็นผีที่ไม่มีตัวตนชัดเจนเหมือนกระสือ แต่ปอบจะเข้าสิงคนที่เป็นสื่อ ไม่จำกัดว่าจะเป็นหญิงหรือชาย แล้วจึงออกไปหากิน โดยที่เมนูโปรดของปอบก็คือตับไตไส้พุงของมนุษย์นั่นเอง
คือบ้านอยู่ต่างจังหวัดบุรีรัมย์อะค่ะแล้วอยู่บ้านนอกบ้านนอกอยู่นอกเขตเทศบาลนะคะเพราะฉะนั้น <laughs> ทุกคนจะมีความเชื่อนี้อยู่ในหัวปอบตอนกลางคืนจะออกมาหากินแต่ว่ามันจะไม่เหมือนในหนังที่แบบเหมือนอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นเหมือนเป็นโลกหนึ่งที่แบบไปสิงอยู่ในคนแล้วก็อยู่ดีๆก็จะตายแล้วก็พอเปิดไส้มาก็จะไม่มีเครื่องในอะไรประมาณนี้มากกว่า
เชื่อ เพราะว่าไม่รู้ว่าโดนปลูกฝังตั้งแต่เด็กว่าผีน่ากลัวใช่ไหมแล้วก็จะกลัวผีจะปอบก็จะเชื่อแต่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแค่ยังไงเป็นวิธีของคนที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองต้องกินแบบของดิบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบน่าจะเป็นนิสัยคนมากกว่าใช่อาจจะไม่ได้ถึงกับเป็นผีแต่แบบเป็นไลฟ์สไตล์เป็นไลฟ์สไตล์
ปอบเป็นอีกตำนานผีที่คนไทยรู้จักกันดี และด้วยความป๊อปของปอบนี่แหละครับ ที่ทำให้ปอบกลายเป็นหนังไทยมาแล้วในหลากหลายเวอร์ชั่น ทั้งปอบที่เป็นหญิงชรา หรือแม้กระทั่งปอบสาวสวยเซ็กซี่ก็มีมาแล้ว มิถุนายนนี้ sahamongkolfilm และบารมยูจะพาปอบกลับมาโลดแล่นบนจอภาพยนตร์อีกครั้ง ในแบบปอบหน้าปลวก
ปอบหน้าปลวกในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าแบบไม่สวยอะ <laughs> เมื่อเห็น casting ของแต่ละคนแล้วก็แบบผู้กำกับบอกเราว่าเรื่องนี้ไม่เน้นสวย อ้าวแล้วได้ไงอะ
แล้วที่สำคัญปอบเวอร์ชั่นนี้มาแปลกครับ เรียกว่าไม่ต้องหนี เพราะทุกคนก็อยากจะเป็นปอบกันทั้งนั้น อ้าว แล้วมันยังไงกันล่ะเนี่ย
ความแปลกใหม่ของปอบ ปี 2014 เนี่ยก็คือให้ลืมเรื่องเก่าไปเลย คือเป็นปอบที่ทุกคนอยากจะเป็นนะทุกคนพยายามที่จะแบบว่าบอกว่าเฮ้ยฉันนะเป็นปอบ ฉันนี่แหละเป็นปอบอะไรอย่างเงี้ย
ก็รวมกับแก๊งสาวๆ แล้วก็พี่ตุ้ยตุยพี่แบงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาจะ แย่งกันเป็นปอบ แต่ละคนก็จะมีลูกไม้ที่งัดกันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นปอบหนูเองอะค่ะ
เราเองที่เป็นกูเป็นเองจะเป็นได้ยังไงกูเป็นอยู่
หนูเป็นเองค่ะหนูไปเผาไฟเลยเหอะ
เตรียมตัวพบกับการปฏิวัติวงการปอบครั้งยิ่งใหญ่กับภาพยนตร์ฮาจิกกัดฮาสยองขวัญปอบหน้าปลวก 12 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์